DOCTEI Channel มาแล้วครับ
วันที่2แล้วนะครับ วันนี้เห็นไหมแต่งตัวเป็นธีมเราไปเมืองอะไรกันอ่ะ
Asuka ครับ
มันชื่อ asuka
asuka สุกะ
โอเค เวลาเรามาญี่ปุ่นกันเนาะเราก็จะเที่ยวเมืองที่แบบว่าไกโดโอซาก้าโตเกียวเกียวโต nara นะจุดประสงค์ของทริปนี้พี่หมอต้องการมาเที่ยวแบบ unseen เลยนะครับ ก็ให้ ChatGPT นี่แหละนะพร้อมคำสั่งออกมาว่า ถ้าเราอยากจะไปเที่ยวแบบ unseen ที่ญี่ปุ่น โดยที่เราลงที่โอซาก้าเนี่ยเราจะไปที่ไหนได้บ้างนะ ChatGPT เขาก็ออกมาให้นะ ว่าให้เราไปเมือง asuka นะครับ โอ้ข้ามถนน
วันนี้เราเช็คเอาท์ออกจากโรงแรมกันตั้งแต่เช้า เพราะว่าการเดินทางจากโอซาก้าไปเมือง asuka เนี่ยต้องเปลี่ยนรถไฟหลายสาย การเดินทางในวันนี้เราใช้คินเตสึพาสอย่างเดียวเลยนะครับ สะดวกสบายมากๆ
รถไฟเรา9:38นะครับ อีก 5 นาทีได้ รถไฟที่นี่สามารถใช้เป็น QR code ได้แล้วอ่ะ แล้วมันเป็นการกด activate ทุกๆ 5 นาทีเนาะ มันจะแบบว่าออก QR code ใหม่อ่ะ ไม่ให้แบบโกงได้อะไรเงี้ย เออ แล้วเราก็คือแบบสแกนเข้าสแกนเข้า ตอนนี้เรากำลังจะนั่งสาย Express สาย เอโอยามาโช ชื่อยากชิบหายเลยนะครับนะ ไปเมือง unseen นะ วันนี้เราจะไปปั่นจักรยานกัน คือร้อนมากก็ต้องมีตัวช่วยเป็น Icy Neck นะครับ สาย Express ก็จะเป็นตัวหนังสือสีส้มบนแถบเนี้ยนะ ถ้าเกิดใครอ่านไม่ออกก็ดูที่สีเอาแล้วกัน นี่ครับ สีส้มเลย ถ้าเป็น local จะเป็นสีน้ำเงินนะฮะ นี่ เอโอยามาโชหาที่นั่ง
ตาม plan ในวันนี้เราจะเอากระเป๋าของเราไป drop ไว้ที่โรงแรมก่อน เพราะว่าการเดินทางจากโรงแรมไปหมู่บ้าน asuka นั้นใช้เวลาไม่นานมากนะครับ แล้วก็การที่ไม่มีกระเป๋าน่าจะสะดวกสบายต่อการปั่นจักรยานรอบหมู่บ้านมากกว่า
ถึงที่โรงแรมแล้วนะครับ เราเอากระเป๋ามาทิ้งกันไว้ก่อน เพราะว่าเราจะออกไปข้างนอกกันต่อนะครับ โห เมื่อกี้ขึ้นมาเช็คอินก็คือชั้นบนเลย เพราะอะไรดูข้างหน้า ดูวิวโรงแรมนะครับ เข้าใจแล้วว่าทำไมเช็คอินมันถึงต้องขึ้นมาเช็คอินอยู่ที่ชั้น 9 เป็นเมืองในหุบเขานี่เอง สวยมากๆ
ที่พี่หมอเลือกมาเที่ยวหมู่บ้าน asuka ก็เพราะว่าเราอยากเที่ยววิถีชุมชนสไตล์คนญี่ปุ่นแท้ๆ หมู่บ้านนี้ขึ้นชื่อเรื่องของธรรมชาติ แล้วก็การเป็นเมืองเก่าที่งดงามของเมือง nara พอมาถึงสถานีรถไฟก็เงียบสงบจริงๆครับ สัมผัสได้ถึงความนอบน้อมและบรรยากาศที่น่าจดจำ
ถึงแล้วนะครับ เราลงที่สถานี asuka นะครับ asuka Station นะครับอาริกาโตนะเขาบอกให้ไปเช่าจักรยานตรงนี้นะครับป่ะ Name CAN นี่
ตอนนี้เราได้ปั่นจักรยานมาประมาณ 10 กิโลแล้วครับ ขอพัก
20 กิโลตอนนี้
ดื่มน้ำกันสักครู่หนึ่งครับ
มาเอาเลย นี่ว้าวน่ากิน อ่ะอันนี้ผัก โอเคตอนนี้เราอยู่ที่จุดแรกของเมืองแล้วนะครับ เป็นสุสานหินโบราณนะครับ เรียกว่าอิชิบุไต
อิชิบุไตโคฟุน
อ๋อ อิชิบุไตโคฟุนนะฮะเราขึ้นไปดูกัน ทางขึ้นก็คือเหนื่อยมากนะ ปั่นจักรยานกัน แดดก็ค่อนข้างแรง ว้าว โอ้ เป็นก้อนหินทับๆกันนะครับ ซ้อนๆ เห็นอะไรไหม <gasps> โอ้ my god โอ้โห เมื่อกี้เราเอาหูแนบกันเข้าไปในก้อนหินนะครับ กับไว้แล้วก็มีเสียง ขนลุกมาก
หลุมฝังศพนี้ถูกสร้างในยุค asuka ของญี่ปุ่น คำว่าโคฟุนหมายถึงสุสานหินที่มีช่องเป็นห้องตรงกลางที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อฝังศพบุคคลที่เป็นผู้นำหรือคนชั้นสูงในสมัยก่อน
Amazing นะฮะ เสียงที่ได้ยินก็คงเป็นเสียงคนที่เขาเดินเข้ามาเมื่อกี้นะ แล้วเขาก็คงพูดอะไรอยู่ข้างล่างเนาะ
นาขั้นบันไดอินาบุชิ นาข้าวที่มีวิวสวยขึ้นกล้องที่สุดในจังหวัด nara แสดงให้เห็นถึงทัศนียภาพทางธรรมชาติและภูมิปัญญาของคนท้องถิ่น
ตอนนี้อยู่ที่อินาบุชิทานาดะนะครับ เป็นนาข้าวแบบขั้นบันได ต้องมาดูถึงญี่ปุ่นเลยเนาะ <laughs> ทำไมดมยาหงไทยไปแล้ว
ไม่มีอะไรจะพูด
<laughs> ปั่นจักรยานกันแบบว่าหอบเลยนะฮะ ตอนแรกเนี่ย ChatGPT มันบอกว่าเป็นการปั่นจักรยานรอบหมู่บ้านเล็กๆ เล็กๆ เล็กที่อะไร ขาคือสั่นๆๆๆไปหมดแล้ว โอ้ จุดต่อมาก็คือ Asuka River Jumping Stone นะฮะ มันมีดอกไม้เนี่ยพี่หมอชอบมากเลยอ่ะ ขึ้นตามทางสีแดงๆเนี่ย สวยมากนะครับ ธรรมชาติที่นี่ก็เขียวขจี เย็นสบายในช่วงบ่ายนะ โอ้ my god ดูตรงนี้สิทุกคน สวย
และนี่ก็คือการปั่นจักรยานเที่ยวหมู่บ้าน Asuka จังหวัด nara ถึงแม้วันนี้เราจะต้องออกแรงปั่นขึ้นเนินเขาหลายสิบกิโล แต่ทุกอย่างก็คุ้มค่า เพราะได้สัมผัสความสวยงามของธรรมชาติรอบตัว กับสายลมเย็นสบายในเดือนกันยายน ท่ามกลางความเงียบสงบ ความนอบน้อมของธรรมชาติ และวิถีเรียบง่ายของชาวบ้าน ที่จะอยู่ในความทรงจำของพวกเรา อย่างไม่รู้ลืม
When all the pieces seem like they can't be found, I'll be the friend that is standing there. I'll be the hand holding all your cares. I see you now, I'm not going anywhere. We'll find our way back home. We'll find our way back home. No, we'll never have to walk alone. We'll find our way back home.